ครับผม
อืม
นอกจากเรื่องของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับพี่กอย่า ยังมีการประชุมอีกที่หนึ่งด้วยนะครับของวันนี้ก็คือเป็นที่ประชุมของคณะกรรมการอัยการครับพี่กอย่า เดี๋ยวเราไปต่อเรื่องนี้กันเลยนะครับ ก็คือทางวันนี้นะครับทางคณะกรรมการอัยการก็ได้มีมติตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงของ เอ่อ เนตรนาคสุขนะครับ อดีตรองอัยการสูงสุด กรณีไม่สั่งฟ้องบอสอยู่วิทยานะครับ ชี้ว่าการสั่งคดีขาดความรอบคอบครับ ประมาทเลินเล่อ มีโทษสูงสุดนะครับ อาจจะถึงไล่ออกจากราชการเลยนะครับ ในวันนี้ทางประธานคณะกรรมการอัยการก็ได้เปิดเผยผลการประชุม วาระการพิจารณาโทษทางวินัยของนายเนตรนาคสุข อดีตรองอัยการสูงสุด กรณีสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธอยู่วิทยา หรือว่าบอสนะครับ ที่ขับรถชนตำรวจสน.ทองหล่อเสียชีวิตไปเมื่อเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่าคณะกรรมการนะครับได้อภิปรายการสอบสวนชั้นต้นแล้ว มีผลสรุปว่าการสั่งคดีของนายเนตรนาคสุข ขาดความรอบคอบ มีความประมาทเลินเล่อค่อนข้างร้ายแรง ถือว่ามีมูลความผิดในการจะสอบวินัยอย่างร้ายแรง โดยวินัยร้ายแรงนะครับ มีโทษทางข้าราชการสูงสุดคือการไล่ออก หากผู้เสียหายไม่เห็นด้วยก็สามารถฟ้องต่อศาลปกครองได้นะครับ โดยในที่ประชุมนะครับ ก็เสียงส่วนใหญ่ก็มีมติเห็นควรให้สอบสวนวินัยร้ายแรงนายเนตรนะครับ ถึง เก้า เสียงเลยทีเดียวนะครับ ในการเข้าร่วมประชุมทั้งหมด
ค่ะ
สิบสาม คนครับ พี่กอย่า ทางด้านนายพัชระนะครับ ประธานของคณะกรรมการอัยการนะครับ ก็ได้กล่าวว่านายธนพิษมูลพฤกษ์นะครับ เป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้ โดยนายธนพิษก็จะเป็นผู้สรรหากรรมการอีกสองคน แล้วก็เลขานุการอีกหนึ่งคนด้วย ก็จะสามารถเริ่มทำงานได้ทันที คาดว่าจะเริ่มทำงานได้ภายในสัปดาห์นี้ โดยจะมีกรอบระยะเวลาการทำงาน หกสิบ วันครับ ขณะที่มีกระแสข่าวครับว่านายเนตรนาคสุขเนี่ยจะยื่นลาออกเป็นครั้งที่สอง นายพัชระกล่าวว่าเป็นอำนาจของอัยการสูงสุดในการพิจารณา แต่ว่าแม้จะลาออกก็ไม่กระทบกับการสอบวินัยร้ายแรง โดยยังคงสามารถเรียกมาสอบได้ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สำหรับกรณีของอัยการอีกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดี ทางคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงของนายเนตรที่ตั้งขึ้นมาใหม่ ก็จะสอบสวนในประเด็นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะนำเสนอผลการสอบให้กับคณะกรรมการอัยการพิจารณาโทษต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีนะครับ ที่มีการติดตามมีประชาชนนะครับ สนใจในเรื่องของ เอ่อ การหาคำตอบนะครับ แล้วก็การลงโทษผู้ที่มีความผิดนะครับ ในกรณีนี้เป็นอย่างมากเลยพี่กอย่า
ค่ะ ก็ดูเหมือนกับว่าจะเงียบๆไปนะคะสำหรับกรณีของบอสอยู่วิทยาเทียบกับช่วงที่เป็นข่าวใหม่ๆเนาะตอนนั้นคนก็สนใจกันค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าในทางด้านของคดีเนี่ยนะคะก็มีความคืบหน้าให้ตามกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
อืม ครับ